Phoenix Tarot สองสามสามสอง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อนะคะ คนที่เคยเล่นเกมนะคะกำลังโดนเกมเล่นคืนนะคะ คนที่เคยเล่นเกมนะคะกำลังโดนเกมเล่นคืนนะคะ เขาเป็นใครมีลักษณะแบบไหนนะคะ ขอให้พี่ไพ่บอกทีนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้านะคะ และผู้ที่พบเจอกับคลิป random นี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ของผู้ที่พบเจอกับคลิป random นี้นะคะ ได้โปรดเปิดทางให้ลูกทีนะคะ คนที่เคยเล่นเกมนะคะกำลังโดนเกมเล่นคืนนะคะ เขาเป็นอย่างไรนะคะ และตอนนี้นะคะ เขานะคะ รู้สึกยังไง ขอให้พี่ไพ่บอกทีนะคะ ขอชัดๆ ว้าว ไพ่ใต้สำรับเป็นสิบไม้นะคะ คนคนนี้นะคะ โอเค เริ่มเลยดีกว่า โอ้โห สิบไม้เลยอ่ะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยนะคะ มีประเด็นกับคุณนะคะ หกดาบนะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาและคุณเนี่ย อาจจะเคยแบบ โอ้โห ผ่านวิบากกันมาเยอะนะคะ นะคะ คนคนนี้ลดดาบลงแล้วนะคะ หากเคยมีปัญหานะคะ หากเคยแบบไม่เข้าใจกันทะเลาะกันหกดาบเนี่ย ตอนนี้ยอมแพ้ราบคาบนะคะ ลดดาบลงแล้วนะคะ อ่า นะคะ เขานะคะ โดนเกมนะคะ ที่เขาชอบนะคะ ชอบเล่นเกม ชอบทำอะไรลับหลังนะคะ ชอบแอบทำอะไร คิดอะไรไม่เหมือนนะคะ คนอื่นนะคะ คือนะคะ มองว่าความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เหมือนเกมนะคะ ชอบลองใจนะคะ เขาอาจจะเคยทำให้คุณนะคะ รู้สึกทุกข์ใจมากนะคะ ตอนนี้นะคะ เขากลับโดนเกมเล่นคืนนะคะ เจ็ด เจ็ดดาบเนี่ย คนคนนี้ชอบทำอะไรลับหลังแผนสูงนะคะ นะ เจ้าเล่ห์นะคะ หกเจ็ดเจ็ดหก อันมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะคะ สิบไม้นะคะ ตอนนี้เขาแบกรับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เขาแบกรับปัญหาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น หากเขาเคยทำอะไรผิดไปกับคุณ เขาได้รับทุกอย่างแล้วค่ะ สิบดาบ โอ้โห สิบไม้ สิบ สิบ เต็มสิบค่ะ หากคุณเคยเจ็บ เคยทุกข์ เคยทรมานเพราะเขา ตอนนี้เขาโดนวิบากกรรม โดนเกมเล่นคืน โดนทิ่มแทง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะอะไรนะคะ เขาเอาคุณออกจากใจไม่ได้นะคะ เขายังคงคิดถึงคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ หกไม้ ชอบเอาชนะนะคะ ในความสัมพันธ์กับทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการงานชีวิตเขาชอบเอาชนะ เขาอยากจะได้รับความแบบ อื้อหือนะคะ วิกตอรี่ในชีวิตของเขานะคะ แต่กับเรื่องความรักนะคะ มัน มันไม่มีเหตุผล ความรักมันเอาชนะไม่ได้ รักก็คือรักนะคะ เนี่ยนะคะ เขากลับรู้สึกผิดมาก The Moon นะคะ เครียดกังวลใจนะคะ นะคะ คนบางคนเนี่ยอาจจะเป็นไบโพล่าได้นะคะ อาจจะเป็นแบบซึมเศร้าเลยก็ได้นะคะ The Moon นะ บางคู่บางคนเนี่ยอาจจะเกิดในลัคนา ราศีมีนได้ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกออกมาเยอะธาตุลมเมถุนกุมตุลนะคะ ตอนนี้เขาเป็น Hermit เลยค่ะคนที่เคยคุณและเขาเนี่ยเงียบจากกันไป หลังจากที่คุณและเขาห่างกันไปนะคะ ห่างออกไปเขากลับคิดทบทวนได้ Hermit นะคะ บางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีกันนะคะศูนย์เก้าเก้าศูนย์อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณเขาคิดได้นะคะ หลังจากที่เขาอยู่คนเดียวอ่ะคิงถือเหรียญคนคนนี้อาจจะเคยนิ่งกับคุณ อาจจะเคยไม่ได้แบบเห็นคุณค่าของคุณก็ได้ หรืออาจจะเคยเย็นชาในความสัมพันธ์นี้นะคะเขากลับโดนเกมเล่นคืนคือนะคะ หลังจากที่ห่างกันไปนะคะคุณก็คุณก็เจ็บอ่ะคุณก็อยู่ในโหมดที่ดูแลตัวเองเดินหันหลังออกมาเนี่ยแปดดาบนะคะ อืมนะคะเขากลับคิดถึงคุณมากเขาทรมานใจนะคะและอยาก action ในความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะเป็นคนไกลที่มีระยะทางระยะห่างกับคุณได้นะคะบางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีกรกฎได้นะคะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะคะ ธาตุน้ำออกมาเยอะนะคะธาตุน้ำธาตุลมออกมาเยอะนะคะธาตุดินนะคะคิงถือเหรียญนะคะเขากลับคิดถึงคุณนะคะเขากลับแบบ หนักแน่นน่ะนะคะรักคุณน่ะสามเหรียญอยากติดต่ออยากพบเจออยากพูดอยากคุยนะคะอยากทำทุกอย่างให้ชัดเจนนะคะคนคนนี้แหละค่ะที่เขาโดนเกมเล่นคืนนะคะอุ้ยเดทนะคะ เขาจะตุยอยู่แล้วนะคะเขาคิดถึงคุณน่ะหลังจากที่เนี่ยคุณเป็นราชินีถือเหรียญน่ะ เขามองว่าตอนนี้คุณช่างเลอค่านะคะและไพ่คู่ขึ้นนะคะเขากลับอยากเป็นคู่กับคุณนะคะยิ่งคุณนิ่งเขายิ่งร้อนรนจะเป็นจะตายนะคะอยู่ไม่ได้ทรมานนะคะหนักไปทุกสิ่งทุกอย่างหนักใจทุกใจโอ้โห นี่กี่ดาบแปดดาบนี่กี่ดาบสี่ดาบนะคะเพราะคุณนิ่งใส่นะคะคุณก็ทำคืนบ้างอะคุณคือแบบเออ ถ้าเธอนิ่งฉันก็จะนิ่งแล้วก็อยู่กับตัวเองให้ได้คือคุณยอมรับคุณเข้าใจไม่ใช่ว่าประชดนะคะคนที่อยู่กับตัวเองได้คือคนที่ยอมรับเข้าใจนะคะไม่ไล่ล่าไม่ไขว่คว้านะคะมันกลับทำให้คนคนนี้ถ้าคนไหนที่เป็นคู่กันเขาจะตื่นรู้นะคะเขาจะเข้าใจในกระบวนการว่าเออความรักก็คือรักนะคะยอมรับว่าตัวเองรักคุณนะคะนี่คือคนที่เขากำลังโดนเกมเล่นคืนนะคะขอบคุณทุกการเม้นต์การแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะฝากกดเม้นต์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะขอให้คุณมีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักค่ะสวัสดีค่ะ